ครับสวัสดีครับเพื่อนๆมาต่อ นี่หลังจากเราค้ำละ ค้ำใบสวยเลยเห็นไหมครับ เจ้ากรุงอังวะ สวยเลยครับเนี่ยครับบอนเขามีแข้งแต่เลี้ยงนอกตู้มันก็จะหายนะครับตัวเนี้ย ทีนี้เลี้ยงนอกตู้เราก็จะแยกไม่ออกละระหว่างหงสุวรรณกับเจ้ากรุงอังวะ ก็แยกมาได้5ต้น เนี่ย อันนี้เราก็ตั้งไว้ในร่มก่อนนะครับ ไอ้ที่เราแยกเนี่ยตั้งไว้ในร่มสัก 3-4 วันก็ออกใต้แดดลำไรได้ครับหรือว่า ถ้าใจแข็งก็เอาไปวางกลางแดดเลยก็ได้พวกใบเขาก็จะยุบหายไปเลย แล้วเดี๋ยวเขาก็เกิดใหม่แข็งแรงเลยทีนี้ โอเคครับเดี๋ยวทีนี้ปลูกจอมกัน อันนี้เดี๋ยวปลูกก็จะเอา ไปไว้ในตู้นะครับไปไว้ในตู้เหมือนเดิม ใบไม้ไม่ค่อยมีเลย เอาอย่างนี้แหละครับง่ายๆ เนี่ยครับก็วางไปเลยแล้วก็ปลูก ปุ๊บ เอาจอมเก็บไว้ก่อน นี่ฮะ อันนี้เขี้ยวมันเนี่ยตรงนี้ก็เกิดนะครับเกิด แต่มันโล้นจังเลยไม่มีเขี้ยว อย่างนี้ถ้าผ่าแล้วเราไปอบมันก็ นานมากเลยนะครับกว่าจะเกิด อันนี้เดี๋ยวผมผ่า ให้ดูนะครับ เดี๋ยวปรับกล้องก่อน นี่ผ่าง่ายๆครับผ่าแบบวิธีผมมันง่าย หั่นเลยครับ เนี่ยครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนดูฮะเนี่ย เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมตรงเนี้ยใสๆอ่ะ ส่วนมากไม่ค่อยเกิดครับ เน่า เหมือนว่าสารอาหารเขาไปเลี้ยงหน่อเขาแล้วเขาเตรียมขึ้น เพื่อที่หัวเขาจะผุเพื่อไปแยกหน่อเขาครับ เหมือนกับว่า มันไม่มีใครไปแยกมันให้อ่ะเนาะมันไม่มีมีดอ่ะ มันก็จะเนี่ยมันก็จะกินหัวขึ้นไปพอถึงหน่อปุ๊บมันก็ขาดจากกันเป็นต้นใหม่ เดี๋ยวนี้ผ่าชิ้นใหญ่นะ ยางบอนนี่คันนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยคันหรอก เนี่ยได้หลายชิ้นเลยอันนี้ผ่าแบบ ชิ้นใหญ่มาก นี่คือผ่าแบบ ผ่าไปเลยครับ เนี่ย เห็นอย่างนี้ก็เกิดได้นะครับเนี่ยถ้ามันจะเกิดนะครับเกิดได้หมด เนี่ยชิ้นลงชิ้นน้อยอะไรเงี้ย ถ้าเขาจะเกิดนี่เขาเกิดได้หมด ผ่าแล้วก็เรียงเลย อันไหนเน่าก็ปล่อยเขาเน่าไปนะครับ ทำดีทำสะอาดแค่ไหนมันจะเกิดมันก็เกิด ทำดีเอ้ยไม่ใช่ทำดีแค่ไหน มันจะเน่ามันก็เน่า บางทีสับเศษชิ้นไปติดตามร่องน้ำอะไรมันยังเกิดเลย ถ้าเพื่อนๆทำก็ใส่ถุงมือก็ได้นะครับอันนี้ผมมันคันแต่ผมทนได้ มันก็คันนั่นแหละยิบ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 แต่ว่าผมก็ทนได้ โอเค เสร็จแล้วก็ เอาดินโรยปิด หน้ามันนิดๆ เดี๋ยวพอมันเป็นต้นแล้วเราก็มาถอนไปปลูกครับ เป็นต้นเราก็มาดึงออกไปปลูกเนี่ยโรยปิดนิดๆเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วก็รดน้ำ ลืมบอกเพื่อนๆถ้าโดนยางบอนอ่ะเราอย่าไป ตักน้ำใส่ขันแล้วก็เอามือไปล้างนะครับมันจะคัน พอมันโดนกับน้ำแล้วมันจะคันแต่ถ้าเราล้างน้ำผ่านมันจะไม่เป็นไรครับ ดินก็จะอุ้มน้ำหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวผมใส่สตาร์ขึ้นจีฮะ ตัน ใส่นิดนึง กัน เพี้ย เผลอไม่ได้เลยเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เปิดตู้ไง บางทีกินทีกินทั้งตู้ ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปเอาบอนสีใส่ตู้ ตอนเขาบอลแพงๆก็ ไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ อยากทำอยู่แต่ว่า มันไม่มีเวลาอันนี้มันว่างละ นี่ก็มาวางแอบๆไว้เนี่ยครับ แต่ตู้ไว้ตู้ผมก็ไม่ค่อยมีน้ำ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมาทำคลิปถ่ายบอนในตู้ให้ดูครับ เนี่ยเพื่อนๆ โอเคครับ เดี๋ยว ขอปิดคลิปเท่านี้นะครับคลิปนี้ เดี๋ยวจะทำผ่า คลิปผ่าบอนแบบ ผ่าชิ้นเล็กๆแล้วทำยังไงให้เขาเกิด โอเคครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ